เริ่มครับ
เอาละครับวันนี้เรามาเที่ยว เออเขาเรียกอะไรนะ บ้านน้ำแข็ง
เมืองหิมะ
เมืองหิมะเออเออเมืองหิมะที่ Dreamworld ครับกับน้องผมอีกสองคนแล้วก็
ตอนนี้ลบร้อยองศาแล้ว
ตากล้องอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ติดลบเท่าไหร่ไม่รู้
แล้ว ลอง
ตอนนี้ติดลบสองร้อยแล้ว ตอนนี้สองร้อยห้าสิบแล้วครับ
ทุย ก็ตามที่เห็นในป้ายนะครับมันลบห้าองศานะครับ
กันที่พัน
เดี๋ยวเกินไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูเอง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับบรรยากาศข้างในเป็นไงเผื่อคนไหนไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาดีไหมครับ
จัดไป
หยุดไหม ขอแพงกิ้งดิ จะเอาจริงไหมวะ
อัดยัง
อ้าวถ่ายแล้ว
หนาวจริงนะเนี่ย เสร็จยังเนี่ย
เออ
ยังยังไม่ได้กดถ่ายใจเย็น
เอาเร็ว
ยัง ยังไม่ได้กดยังกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
อีกรูปอีกรูป อีกรูป
อีกลูกอีกลูกอีกลูก
เอ้าไม่เอาแล้วเหรอ
ลองขึ้นมาดูดิว่ากี่องศา
อ้าว ครับ ว่า
อัดอยู่ใช่ไหม
อาจอยู่ครับ
ก็นี่นะครับป้ายบอกอุณหภูมิของที่นี่ครับ
ค่ะ ซึ่งคนอื่นก็ถ่ายอยู่
ใช่ <laughs> คนเยอะนะครับขนาดวันนี้วันพฤหัสน่าจะเรียน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปตามดูไอ้สองตัวนั้นดีกว่าครับว่ามันไป เล่นถึงไหนกันแล้ว เออไหนล่ะ
อ่า นั่นดิ ลองหาดูใหม่
โอ้ที่จริง ที่จริงควรจะเอาหมวกมานะเรา แสบหู
เสียบหู
เราแสบหูเหมือนกันนะครับเนี่ย จริงอันนี้เขาเคยบอก
เออ แล้วนี่เอสกิโม อ้าวเฮ้ยงานเข้า ไป
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ อ้าวเราเจอสองตัวนั้นแล้ว
โอเคครับเรามาดูกันว่ามันเล่นอะไรกัน
ผมจะร่วมแรงเพื่อสุดท้ายในการ planking อีกครั้ง
แสบหูป่ะ
แสบดิ หูแดงมากเลย
นี่ครับอย่างที่เขาบอกว่าตอนหนาวต้องรักษาความร้อนที่หัวให้มากที่สุดนะ
เฮ้ย planking กับหมีเว้ย planking กับหมีอะ
ครับ
ตอนนี้พวกเราเริ่มเจ็บหูกันแล้วเพราะมัน
หลังจากเข้ามาได้ไม่กี่นาที
จานถ่ายหน่อย
เออ
ข้าต่อยหมีอ่ะ เอาอ่ะ
พี่อัดวิดีโออยู่นะพี่
อ้าว
งั้นเดี๋ยวผมตัดภาพออกไปถ่ายรูปเล่นตอนนะครับเอาไว้เดี๋ยวมาถ่ายตอนสไลเดอร์ใหม่
อ่าครับ
ได้เลยนะ
เอาหมีกลับบ้านดีกว่าพี่
อ่า เออ
เอาละครับเดี๋ยวเราลองเล่นสไลเดอร์กันดูไหนๆก็มาทั้งทีโอ้เย็นนะที่จับว้า
เออ เออ
อยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เห็นได้ชัดว่าตอนนี้หนาวกันแบบเอ่อ
โอ้ยพี่ยังไม่หนาวสบายสบาย
เออ
สบายยังถอดเสื้อได้เลยโม
ดูจมูกดิ
น้อง
เอาละครับตอนนี้
เมืองแตก
เรา เราก็คงกลับแค่นี้นะครับถอดเสื้อครับโอ้กูก็ไม่กลัวก็ถอดได้
เย้
ได้เราถอดเสื้อออกกัน
โอ้ย
ถอดเสื้อเดินออกกัน
พี่ถอดไม่ไหว แม่มือชาแล้วอ่ะ ชาทั้งเท้าเลยพี่มือแม่งจะม่วงแล้วเนี่ย
เออช่าง ช่างนะครับ ไป
เลือดไม่เดินมือ
อ่ะ
เรายังมือเนี่ย
แล้ว
ไอ้เราก็เดิน
แบงกิ้งเยอะเกิน
ครับเราจะเดินดูทางออกไปมาดูกันมาทางออก
เรา
โอ้พี่ ยอด
แว่นมัว
เราจะเห็นความต่างเลยครับกล้องอาจจะ
โอ้แว่น
กล้องอาจจะฝ้าก็ได้
แว่น
ผมไม่แน่ใจมองจากคนใส่แว่นแล้วมัวทุกคน แบบน้ำแข็งกรอกแว่นเลย
เออ
เราในกลุ่มใส่แว่นกันสามในสี่
ไป ไม่ไหวแล้ว
ใครมาก็ลองเที่ยวได้นะครับน้ำเอ่อเมืองน้ำแข็งดี
ทำไมข้างนอกผมร้อน